ณดินแดนอันห่างไกลได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น พวกเราพยายามที่จะหยุดยั้งมัน แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผล เทพแห่งความว่างเปล่าได้ตื่นขึ้น และได้เปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นปีศาจ พวกเขาถูกครอบงำด้วยความแค้นและพยาบาท ทุกอย่างต่างพากันหนีและหลบซ่อน และนี่คือจุดกำเนิดของเรื่องราวต่อไปนี้ พวกเราได้ถูกส่งมายังโลกนี้พร้อมกับน้องดาวตัวน้อยที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ก่อนที่ที่นั่นจะพังทลาย เราได้หนีมาที่แห่งใหม่ และโลกอันลี้ลับ โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mini World Creator ซึ่งในตอนนี้เราได้มาเริ่มเกมใหม่ ในโลกอันลี้ลับ หรือโหมดผจญภัยนั่นเอง ตื่นได้แล้ว ตื่นเร็ว ทำไมเหรอ ตอนแรกทุกอย่างไปตามอย่างราบรื่น แต่ก่อนที่จะมาถึงดาวมิราจู่ๆพลังว่างเปล่าจำนวนมากก็ควบแน่นอยู่ในห่วงโซ่ดวงดาว ช่วงพริบตา ทุกคนก็กระจัดกระจายดูเหมือนว่ามีพวกเราเท่านั้นที่มาถึงดาวมิราแล้ว ไม่รู้ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้าง ทุกคนโอเค คุณยังโอเคไหม เรามาเช็คสถานการณ์กันดีกว่า โอเคว้าแถบสีแดงคือสุขภาพของคุณ หากต่ำเกินมันจะอันตรายมาก โอเค ส่วนสีเหลืองคือค่าความแข็งแรงที่อยู่ในปัจจุบันของคุณ โอเค แถบช่องข้างล่างแล้วกดค้างตอนนี้อาการดีขึ้นมาก เช็คสุขภาพร่างกาย โอเค ตรงนี้เอาไว้เดิน แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ไปทางนู้น แล้วก็ไปทางนี้ ตามน้องดาวใช้แรงกับร่างกายต่อไป ลองกระโดดกัน และนี่เนี่ย ย่อง แล้วก็หันไปแล้วก็หันมาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง เล่นกับน้องดาวสนุกดีว่ะ วัดแต่ ไหนอยู่ไหนเอ่ย ทั้งหมด เตรียม ตรวจเรียบร้อยเยี่ยมมากทุกอย่างเรียบร้อยดีเฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ ก็บ้านไงเพื่อน ดาวมิรา ดาวมิราน่าจะเป็นชื่อของดาวดวงนี้นะ ส่วนน้องผมมาเล่นเกมอยู่ข้างๆเสียงอาจดังหน่อยนะครับ โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลย กว่าจะเข้าได้เล่นเกมได้ผ่านไป4 นาทีละ เดี๋ยวนี้ก็ไปเก็บกิ่งไม้ใช่ไหมคุณน้องดาวโอเคเยี่ยมอุ้ยตรงนี้มีกวางด้วย โอเคทีนี้เราก็ต้องเก็บไปนี่ใช่ไหมเนี่ย นี่ไงมีขวานให้ทำไมไม่ใช้ นี่แน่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 แต่ละ ให้เราลองครับขวานอันหนึ่ง โอเคให้คือน้องดาวให้เราครับขวานอันหนึ่งดู ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้นี่ไงขวานหินกระจอกกระจอก ตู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 นี่นะเนี่ย เป็นเรื่องใหม่ ฮะ ทีนี้ให้ลองตัดไม้แล้วผมก็ตกหลุมจอยโอ เค โอเค ทีนี้เราก็ตกหลุมอีกแล้วทำไมกูตกหลุมบ่อยจังวะ ห้าม วางคืน ภารกิจกอบกู้สำนักงานเดิม ผมลองไปถามคนที่สร้าง mini world มาหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นกลุ่มมูแรงไทยแลนด์อ่ะ ผมลองไปถามดูว่าเกาะภูเขาไฟเนี่ยมันจะ spawn ตรงไหน เขาบอกว่ามันจะ spawn กลางทะเลเว้ย แล้วแบบ oh my god
แล้วรู้สึกไม่ก่อเหตุ
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าทะเลมีอะไรบ้าง แน่ๆเลย ฉลาม ไหนจะผู้พิทักษ์ใต้ทะเลอีก โอ้ ตายพอดี
จะไปกล้าว่ายน้ำไป
ตาวข้างบน ทีนี้ก็ให้เราตัดไม้3อันโอเคเก็บกิ่งไม้ไว้ก่อนเก็บกิ่งไม้ไว้ทำทีนี้ก็ให้เราทำมันเนี่ยทำไมวะ เงอะให้วางแผ่นไม้3อันเยี่ยมเลย โอ เคทีนี้เราก็เขาบอกให้ซ่อมแซม อาคารนั่นโอเคงั้นมาปิดรูกัน ซึ่งรูมันอันใหญ่มากโอ้ my god นี่เนี่ย ซ่อมแซมอาคาร ซ่อมแซม ซ่อมสิโอเคได้แล้ว มีทางเข้า โอเคเขาบอกให้ทำหอกหินอ่ะเนาะ โอเค งั้นเราก็รีบทำกันดีกว่าก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ตอนนี้มันก็เพิ่ง9 โมง หมายถึงเวลาในเกม ส่วนเวลาชีวิตจริงเพิ่ง8 โมงกว่า ตึงตึงตึง ตามหอกหิน และไปล่าสัตว์กันเถอะ มีพอดีเลยกวางเขา กวางน้อย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ตายซะ ผม ได้เวลา ครับคบเพลิง เดี๋ยวเผื่อกลางคืนใช่ไหม ฮะ แล้วคบ เพลิงมาทำยังไงล่ะ นี่ไงกิ่งไม้4 อันแล้วก็ไอ้ใบ โอ้เวรกรรม ต้องมานั่งเก็บอีก อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนดูนี่สิผมเจอบั๊กดูสิน้ำไม่ยอมไหล ว้าว Amazing มหัศจรรย์เลย นี่ What the fuck เฮ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ ดูไม้ก่อน นั่นอะไรเอ่ย เหมือนหน่อไม้เลยแต่ไม่น่าใช่เพราะหน่อไม้อะไรเกิดบนหิน ไหนเก็บดิ หน่อ นางดินมันคืออะไรวะหน่อนางดิน มาแทนเห็ดเหรอ ไม่ได้ใบไม้เลยอะ ใบไม้ของฉันอยู่ไหน มาหาใบไม้ฉัน เอาใบไม้ฉันคืนมานะ ต้องการใบไม้ของฉัน มันอยู่ไหนกูได้เชอรี่ ได้เชอรี่แต่ไม่ได้ใบไม้โอ้ ฉันต้องการใบไม้นะ ฉันต้องการใบไม้ โอเคได้แล้ว เย้ใบไม้มาหนึ่งอัน ใบเชอรี่ด้วย
มันก็มี
นี่ได้ตั้ง8 อันเนี่ย เจ๋ง ทีนี้ก็ให้เราไปจุดกองไฟที่อยู่ในบ้านนั่น โอเคครับคุณนักดาว เอาจริงนะน้องน่ารักดีอะ เอาคบไฟ ทางยาก ทางยาก นี่แน่ทีนี้ให้ย่างเนื้อเหรอ ให้ย่างเนื้อหรืออะไร นี่แน่ โอเคทีนี้มันให้เราทำโต๊ะครับ โต๊ะครับที่ไม่สมบูรณ์ ทำไมมันยังไม่สมบูรณ์ล่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบทำโต๊ะคอฟแล้ว ซึ่งผมน่าจะนี่ไง นี่ต้องหาหินก่อนไอหินเกล็ดเล็กๆเนี่ย เฮ้ยนั่นวอวอนี่ ว้าว ผมเพิ่งนึกอะไรได้เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง มาวอวอกิน แล้วมึงก็ไม่แดกเข้าไปเนาะ นี่ตายซะ นักล่าวอวอระดับหนึ่ง เยี่ยม อะไรวะเนี่ย What โอเค ทีนี้เราก็น่าจะพอสามารถสร้างโต๊ะคราฟได้แล้ว นี่ไงได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ก็ให้วางโต๊ะคราฟเหรอ โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยแล้วเนื้อ โอเค ไหนดูสิ ไอเตียงนอนมันทำยังไง เตียงนอนที่เรียบง่ายอยู่นี่เอง วัชพืช หนึ่งกำมือ 10 อัน กูตาย เยี่ยมเลย ถอนหญ้ากันมันและคราวนี้ กูดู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 ดูดิงดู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 ดิงเตตะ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 ดิง อยู่ไหนเอออันนี้ไงได้ครบแล้ว นี่มันต้องใช้ฝ้ายเท่าไหร่อ่ะ ใช้ฝ้ายเท่าไหร่ อ๋อ ฝ้าย 3 อัน ไหนดูสินี่ไง ยังไม่ได้รับ quest รับทั้งหมด 555 ได้โคตรเยอะเลย ได้แล้วเตียงนอน วาง นอน โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ